สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็น ปลากัดหม้อนะเพื่อนนะ ก็ได้มาเมื่อวานนะเพื่อนๆตัวละสิบบาทนะ เมื่อวานก็เอาลงแล้วยังไม่พองวันนี้ก็มาติดตามว่าโอเคเช้าๆนี้ก็เริ่มแล้วเพื่อนนะ เริ่มแล้วเริ่มพองแล้วก็ โดยรวมผมก็ว่าคุ้มนะเพื่อนนะ ก็สวยงามใช้ได้อยู่นะ ตัวละสิบบาทเพื่อน ผมฝากซื้อมาจากจตุจักรนะ แต่เห็นน้องเขาบอกว่าก็แต่ที่ผมเคยไปคือมันก็อยู่แหละเต็มข้างทางนะเราก็เลือกเอาได้แล้วแต่นะสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยนะแต่ดูแล้วอาจจะเป็นปลาที่อาจจะ ค่อนข้างแก่นะเพื่อนนะก็เอาไว้เลี้ยงดูเล่นๆได้นะ สิบบาทเลี้ยงเป็นเพื่อนคลายเหงาได้นะ ดูแล้วก็ เด็กอาจจะเบาไป หมักใบหูกวางอะไรนิดๆหน่อยๆเพื่อนนะก็สีน่าจะ โอเควันนี้แล้วก็อาจจะดูแข็งแรงนี้ดูสวยงามหน่อยเนี่ยเริ่มพองสู้แล้วเนี่ย เมื่อวานนี้นิ่งเลยเพิ่งลงจากถุง โอเคก็ ประมาณนี้กันเพื่อนนะยังไงก็ขอตัวนะครับ ไปบาย